สวัสดีครับผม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 นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูสวนผสมนะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับอยู่ที่ตำบลดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะอยู่ห่างจากจัดรูป ที่ดิน ของสุพรรณน่ะ ประมาณสักหนึ่งกิโลกว่าๆ อ่า นี่ก็คือแปลงเนี้ยความพิเศษมันคือรูปแปลงนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านเท่าหมดเลยนะ หกสิบห้าเมตรคูณหกสิบห้าเมตรโดยประมาณนะอันนี้ผมจับคร่าวๆนะครับ บ้านหนึ่งหลังสองชั้นอ่าพิเศษยังไงที่ผมบอกสวนผสมยังไงคันมันมีร่องสวนคันรอบนอกเนี่ยเขาจะปลูกมะม่วงปลูกชะอมปลูกมะเขือ ในร่องก็จะปลูกในพื้นที่ก็จะปลูกถั่วฝักยาวมะเขือมะขามเทศข้าวโพด มันเป็นสวนผสมอะและน้ำไม่เคยแห้งนะครับมีสระเก็บน้ำอยู่หนึ่งลูกใหญ่ๆแล้วก็อีกบ่อหนึ่ง ประปาไฟฟ้ามี นะครับเดินทางจาก องค์อนุสรณ์ดอนเจดีย์หกกิโล ออกนอกเมืองมานิดเดียวมาทางจัดรูปเลยครับ แปลงนี้เป็นพื้นที่จัดรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะนี่บ้านคือบ้านหลังนี้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ห้องน้ำ นี่ ถนนด้านหน้าบ้านเนี่ยเป็นถนนลูกละเอ้ย เป็นถนนหินคุก ซึ่งเขาก็จะเทคอนกรีตเร็วๆนี้ไม่เร็วนี้หรอกก็ประมาณปีหน้าแหละเพราะปีนี้มันจะหมดปีละ ยกคันสูงคันล้อมนะฮะยกคันล้อมเนี่ยมะม่วงปลูกเป็นกรอบรอบ ด้านนอกนะ เนี่ยข้าวโพดมี ข้างบนเป็นห้องนอนสองห้องนอนข้างล่างหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับมีหนึ่งห้องครัว เป็นบ้าน บ้านมีเลขที่ด้วยอ่า แปลงเนี้ย ลุงแกเพิ่งซื้อมาได้ประมาณปีหกสอง เหตุผลที่ขายคือไปกู้มาเยอะ เป็นหนี้แปลงเนี้ยราคาขายสองไร่ครึ่งนะ สองจุดสองไร่อ่า สองจุดห้าไร่นั่นแหละสองไร่ครึ่งอันเนี้ยที่เห็นที่ว่างเนี่ยคือเขา ไอ้ไม้เนี่ยเป็นถั่วไม้ที่ร้านถั่วฝักยาว นะครับลุงแกเตรียมจะทำใหม่ก็เลยเก็บเรียงไว้อันเนี้ยเป็นสวนของพริกมะเขือ อ่า คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะผมทำคลิปเต็มแล้วก็บินมุมสูงให้เรียบร้อยละ อ่าแปลงนี้ขายยกแปลง สองจุดห้าเก้า ล้านบาทนะ สองจุดห้าเก้า ล้านบาทนะมันอาจจะ สูงไปแต่ว่า คนขายเขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในประมาณนี้ อ่า ต่อรองได้ไหมได้แต่มาคุยกับลุงมันเองนะครับ อ่าลุง อยู่ในคลิปยาวแล้วล่ะสัมภาษณ์ความในใจหมดแล้วล่ะ นี่นะไอชะอมเนี่ยใช่หมดเลยนะ เอาง่ายๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านเท่าหมดเลยนะครับรอบข้างเป็นนา ไม่ได้ต่ำกว่าถนนเขตนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือ นี่ ดอนเจดีย์อยู่ด้านทิศเหนือนะครับขวามือของกล้องเนี่ยเป็นด้านทิศตะวันออก อ่าบ้านก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ อ่าเดี๋ยวไปดูสระน้ำกัน มันดีอย่างหนึ่งครับเราไม่ต้องไปถมดินไม่ต้องไปขุดร่องไม่ต้องมาคือเนี่ยเราอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะฮะ ทำเหมือนลุงก็ได้ลุงไอ้ถั่วฝักยาวแกเนี่ยแกได้รุ่นหนึ่งอ่ะสองหมื่นบาท ไม่ถึงเดือนอ่ะ แต่มันมูลมูลนี่มันเยอะกว่านั้นไง อย่างเงี้ยมะเขือเทศอย่างเงี้ยเนี่ยพริกเนี่ยต้นกระเจี๊ยบอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็พออยู่พอกิน แต่ลุงอายุเยอะด้วยแล้วก็ ด้วยร่างกายด้วยจิตใจด้วยอันนี้เป็นบ่อเก็บน้ำนะธรรมดาไม่ใช่สระนะ อ่า อู้ปลาด้วยมีปลาด้วย อ่าเนี่ยบ้านเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ได้พออยู่ได้เลยแหละ เนี่ยสระน้ำ สระลุงแกบอกว่ามีตาน้ำด้วยนะน้ำไม่เคยแห้งนะ ช่วงแล้งที่ผ่านมาก็ไม่แห้งนะครับ อ่าเนี่ยแค่เนี้ยพอละข้างหน้าเป็นลำรางสาธารณะแล้วติดกับถนนหินคุก หินคุกที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ในบ่อในร่องลุงแกเลี้ยงปลาบนคันลุงแกปลูกผักสวนครัวปลูกผักพืชผักต่างๆเนี่ย เนี่ยกำลังจะทำลานไอ้ที่จอดรถยังมุงไม่เสร็จนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านใดสนใจสวนผสมนะฮะเนื้อที่สองไร่ครึ่งไม่ใหญ่มาก อ่าลองอย่าเพิ่งไปมองเรื่องราคา มองดูความต้องการมองดู location มองดูอนาคตก่อน นะครับ อ่าก็ขอฝากไว้ก่อนเนาะ สองไร่ครึ่งที่ดอนเจดีย์นะครับ ห่างจากตัวดอนหกกิโลห่างจากตัวสุพรรณ สามสิบกิโลได้นะครับห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล นะ โอเคนะครับ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท สองจุดห้า ไร่ แล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ